สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับการ Reaction Behind the Scene ซีรีส์เรื่อง
กี่หมื่นฟ้า
อี พี สิบเอ็ด จ้า
โอ้ย อี พี แห่งการเศร้าซึม
จริงทุกคน
หงอย ไม่รู้เลยว่า
ว่าจะยังไงบ้าง
เบื้องหลังจะเข้มข้นขนาดไหนเพราะว่าไม่รู้ว่าน้องน้องต้องทำอารมณ์กันขนาดไหนกับซีนนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวไปติดตามกัน
ถูกต้อง จริง เนอะ แต่ว่าก่อนที่จะไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆ ให้เราด้วยนะครับ ฝาก Membership ด้วยนะครับ ได้ดูคลิปก่อนใครคอนเทนต์พิเศษมากมายรออยู่ใน Playlist Exclusive for Member จ้า และเรายังมีปุ่ม Super Thanks ฝากกดให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ
ครับ
ไปกันจ้า
ไม่หมายถึงว่ารักก็จะแบบพูดเหมือนเดิมพูดเหมือนเดิมแต่รักไม่พูดแล้วก็จะไปปุ๊บถึงจะห้ามหรือว่ามันต้องมีจังหวะที่ทำที่แบบหันมาแล้วแบบ
พูดก่อน
มองแต่ไม่ได้แบบมองแบบจริงจังนะมองแบบ
อืมจะไปมากินข้าวครับผมเดี๋ยวเราดูไปเดี๋ยว
แต่เราก็นี่ได้ข้าวอย่าทำตัวเป็นเด็กคนใจ
คิดคิด
พ่อต้อง keep character ที่น่าดุมากๆเลย
ที่เป็นแบบที่เป็นแบบเป็นจนเราอยู่ที่นั่นแหละแบบดึงแต่เรามองไปเดินแล้วแบบแล้วก็ไม่รู้ว่าจะนั่งตรงนี้ใช่ไหมไม่ได้แย่แบบแย่แล้วก็นั่งแล้วก็มีจังหวะหนึ่งที่ต้องเพิ่มคือตอนที่ถาม
คือมันกลางวันอยู่แต่เขา
รักมันไม่ตอบ
ปิดม่านให้มันดูมืดดูเป็นตอนเข้า
แต่ว่าทำไม่เหมือนมากนะ
ตัวตัวผมไม่โอเค
อ๋อตัวไหน
ให้จะช่วยลูก
เข้าใจเข้าใจพ่อ
คุณแม่
ไม่ตอบ
หน้าต้องไม่ปกติตั้งแต่ตอนใจเดินเข้ามาตอนเจอพ่อ
พ่อต้อง keep low
เพราะเมื่อเราตรงเนี้ยพ่อถึงจะมาตั้งใจเล่นพอแล้วเพราะว่าพ่อเขา
แล้วหมูก็จะ drop ลงใช่ไหม
เราทำแบบ
เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะ
จริงจริง
จะได้ดูแบบเชิงกันเชิงใส่กันทั้งคู่พ่อไม่อยากรู้จำเป็นยูเพราะว่าเราขึ้นเสียงไปแล้วไงว่าเรากินมาได้แล้ว
เหนื่อยไหมกินข้าวกัน
เออรักไม่หิวรักเขาไม่รักรักมากินข้าวอย่าทำตัวเป็นเด็กเอาแต่ใจ
หนูว่าตกใจ
ตกใจดีใจตกใจเสียใจตกใจ
หนูว่าหนูว่าผิดผิดหวังตกใจผิดหวังแต่ว่าแค่ต้องดึงหน้าไว้อะให้รู้สึกเพราะว่าพอ dialogue นั้นมันพูดว่าฉันก็ผิดหวังแต่ว่า
มันจะไม่ไม่ไม่ใสๆมันไม่บอกว่าโอเค
ใช่ใช่ใช่
เข้าใจดูไปที่จะได้แบบ
ใช่
ใจแบบเป็นแล้วแบบ
ใช่หนูว่าหนูว่าคนดูก็จะรู้เหมือนกันว่าไม่เข้าใจทั้งพ่อทั้งแม่เลยนะ
หรือแม่จะเพ่งจานอะไรเนี่ยนะเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เล็กคือดูสถานการณ์แรกเลยถ้าแม่มาเบอร์เนี้ย
คือแม่เรียก
กังวลเลยตอนนี้
เรารู้ถึงแม่จะยิ้มแต่เรารู้ว่า
ชอบชอบชอบแบบต้องบีบทุกคนให้อยู่ในมวลเดียวกัน
อนุญาตนะ
โอ้โห
อนุญาตนะ
ใช่
โอเคตกใจ
น่ารักอ่ะเก่งเนาะ
อืม
น่ารัก
ดีนะที่เบฟรถทัวร์
ซีนนี้คือแบบ
ซีนนี้นะ
แล้วเพื่อนคนอื่นไม่มาเอาดูวางแล้วไหนไปนะรักรักมานี่ลูกมานี่เร็วมานี่
ว่านั่นไอ้นี่กับไอ้นั่นด้วยสิ
คือสองคนก็ปุ๊บเลย
แล้วแหละแต่ว่ามันก็จะต้องแบบแล้วเนาะ
นั่นคืออ๋อ
คือตอนเนี้ยมันมันต้องมาในมูดที่
อ่าอ่าฟังแล้วทั้งเบสด้วยป่ะ
ทั้งหมดเลยหมายถึงว่ามันเงียบ
แกเห็น
แล้วมันแค่ช็อตหัวเราะขึ้นถ้ามันแบบพ่อพูดอะไรตลกก็หัวเราะขึ้นมา
present present อยู่
ใช่แล้วก็แล้วก็กลับเข้ามาสู่ในโหมดตัวเองที่เครียดอยู่
เลยตบแล้วเจ็บมือต้องซ้อมก่อนเดี๋ยวระหว่างเธอกลัวฉันจะเจ็บ
เฮ้ยดูแลกันและกัน
ผู้ชายกับผู้ชายคบกันมีมีเหรอเธอดูมันพูดดิบ้าป่ะใจเย็นอะไรคุณรับได้เหรอได้ยินมันพูดไหม
แม่กลัว
เฮ้ยเป็นอะไรเนี่ย
แต่พี่อยู่น่ากลัวจริงอันเนี้ย
จริง
เฮ้ยผมไม่ชอบแบบนี้นะผมไม่ตลกด้วยเลยนะคุณออกไปจากบ้านผมเลยออกไป
ดูรายการเจาะใจอยู่ตลอดเวลาเลย
นี่มันเรื่องอะไร
น้องไม่รู้จักกันนะอะไรคือรายการเจาะใจ
รายการเจาะใจ
ปล่อยว่างไปปล่อยว่างไป
<laughs> จบแล้วเหรอ
จบแล้ว
ไวมาก
ทุกคนถือได้ว่าเป็น ถือได้ว่าเป็นอีก อี พี หนึ่งที่เข้มข้นมาก แล้วก็ได้เห็นถึงเบื้องหลังคือเขาต้องพยายาม keep อารมณ์ของตัวละครไว้ให้ได้แบบเนาะ
จริงก็คือต้อง keep character ของอารมณ์ของทุกตัวละครที่มันอยู่ในฉากเดียวกัน
จริง
ให้หมดเลยแล้วเราก็ก็พูดมาเสมอแล้วเนาะว่าชอบการ brief ของคูก้า
ใช่
ซึ่งเป็นการ brief ที่เคลียร์มากๆ แล้วก็สามารถอธิบายคนนี้ควรจะมีอารมณ์แบบนี้ คนนี้จะต้องเป็นยังไง คนนี้จะต้องเป็นยังไง คือมวลรวมของการแสดงอ่ะมันก็เลยอยู่ในอารมณ์เดียวกัน เป็นสถานการณ์เดียวกันที่ทุกคนแบบต้องเผชิญตรงนั้นอะไรเงี้ย
จริง แล้วเป็นเป็นซีนสำคัญของเรื่องเลยเป็นซีน peak ของเรื่องแล้วแบบนักแสดงหลายๆคนแบบเบอร์ใหญ่นะพี่ดู
พี่เจี๊ยบ
ต่างๆ
คุณปู่
คุณปู่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
จริง ก็เนาะเป็นเป็นอีก อี พี หนึ่งที่โหเราดูแล้วร้องไห้ฉ่ำ
จริงยังยังร้องไห้อย่างต่อเนื่องดูกี่รอบก็คือร้องไห้
ใช่ ทุกคนไปดูวนก็ยังร้องไห้อยู่แบบ ตอนตัดก็ยังสามารถร้องไห้ได้รู้สึกว่าแบบเออมันมันอารมณ์ของนักแสดงทุกคนคือแบบทำให้เราอิน
จริง
มาก ๆ เลยอ่ะแบบระหว่างดูไปก็แบบเกรง
และเชื่อเลยนะว่า อี พี สิบสอง มันต้องเข้มข้นมาก เพราะว่าครูก้าบอกว่า อี พี สิบเอ็ด ขมแต่
อ่ะ
อี พี สิบสอง อ่ะ
หวาน
หวานจะเสิร์ฟให้หนักให้ฮอป
คือ feel แบบว่าชดเชยใช่ไหม
ชดเชยให้สาแก่ใจ
จริงทุกคน แล้วเราจะอยู่กันยังไงอะแม่ นั่นแหละ เดี๋ยวต้องรอดูว่าทุกอะไรนะเขาเรียกว่า อี พี สิบสอง จะมาลบล้างความขมใน อี พี สิบเอ็ด
จริง
ได้มากน้อยขนาดไหนนะคะทุกคน
นะทุกคน
ซึ่งอ่ะเบื้องหลังอ่ะ อันเนี้ยเหมือนเหมือนเตยเห็นว่าเขาน่าจะมีปล่อยในไอชีออกมาแล้วที่ยาวกว่านี้
อ่า
ซึ่งซึ่งน่าจะมีเรื่องราวถ้า
Detail
ใช่ถ้าเกิดแบบอยากรู้เนาะว่า
แล้วตามไปดู
มีอะไรยังไงต่อก็อย่าลืมตามไปดูได้ที่ไอชีอีเพราะว่านี่ก็ตามไปดูที่ไอชีอีตลอดเพราะว่าอยากรู้ไงว่าจริงๆแล้วเป็นยังไง แล้วมันก็ยาวกว่าจริง ๆ มีขยายหลาย ๆ ซีนออกไปนะคะทุกคนก็ฝากด้วยหวังว่าทุกคนจะยังมาดูกับเรานะคะนี่ก็คือเบื้องหลัง
ใช่
อี พีสิบเอ็ดแล้ว
รอติด ตาม อี พี สิบสอง ได้มาเร็วมาช้ายังไงก็
แล้วก็ ใช่ ติดตามด้วย แล้วก็รอเบื้องหลัง อี พี สิบสอง ด้วยซึ่งมีแน่นอน
ใช่
แล้วก็รออีกหลาย ๆ สิ่งที่จะตามมา
ใช่ในอนาคต
ด้วย เพราะเราจะยังไม่ไปไหน
ยังไม่ move on แน่นอนเรายังไม่อยาก
แน่นอน
move on
เราจะพยายามหาทำ
ใช่ะทุกคน
นะคะทุกคน ก็หวังว่าทุกคนจะติดตามพวกเราไปเรื่อย ๆ นะจ๊ะ
ครับผมวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย